คอมเมนต์ของพี่มาร์คเฮมิลนะครับ ผู้รับบท Luke Skywalker เนี่ยมีคนถามแกครับว่าเออลุง ลุงจะกลับมา ลุงจะกลับมารับบท Luke Skywalker ไหมอ่ะมีคนถามแก แกก็บอกว่าผมครับผมขอบคุณมากเลยนะที่จอร์จลูคัสเนี่ยทำให้ผมเป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ในเมื่อวันก่อนณเวลาตอนที่เราเริ่มต้นเนี่ย Star Wars เนี่ยเป็นหนังที่ทุนต่ำมากๆเลย ผมเนี่ยไม่เคยคาดหวังเลยนะครับว่ามันจะเป็นส่วนเป็นสำคัญในชีวิตของผมเป็น part หนึ่งของ Pop Culture อย่างที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้ แต่สำหรับผมณเวลานี้เนี่ยผมมีเวลาของผมไปเรียบร้อยแล้วผม happy กับสิ่งที่ผมมี แต่ณเวลานี้เนี่ยผมคิดจริงๆนะ ว่าพวกเขาเนี่ยควรโฟกัสไปสู่อนาคต ไปสู่เหล่าตัวละครใหม่ๆอ่านั่นคือ สิ่งที่ผมรู้สึกว่า โดนใจ ได้ยินได้ฟังได้อ่านบทสัมภาษณ์แบบนี้ โดนใจ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกับแฟน Star Wars ต้องการครับ <laughs> แฟน Star Wars ส่วนใหญ่เนี่ย เขาอยากอยู่กับความหลังอยู่กับเรื่องราวเดิมๆตัวละครเดิมๆกลับมาอีกครั้ง แล้วปกตินักแสดงที่เวลาถูกถามว่าคุณจะกลับมาไหมนักแสดงเหล่านั้นจะบอกว่าผมกลับมามันเป็นบทที่ผมรักผมอยากกลับมาอยู่แล้วโอบิวันเคนโนบีดาร์ธเวเดอร์สกายวอล์กเกอร์หาเหวอะไรทุกคนแบบผมอยากกลับมาผมอยากกลับมาผมอยากกลับมา แน่นอนแหละมันเป็นเรื่องของเงินก็ส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นแบบบทที่เท่ดีเราจะต่อยอดทางอาชีพได้แต่มาร์คแฮมิลแกก็คงถึงจุดที่แกรู้สึกว่า อืมพอแล้วว่ะ เล่นมาเยอะแล้วว่ะพอแล้วว่ะแล้วผมคิดว่า เขาอาจจะตระหนักรู้ในท้ายที่สุดว่า จุดจบของตัวละครของเขาอะ แม่งเป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดแล้วมาร์คแฮมิลเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่อารมณ์เสียนะเว้ย ในเวลาที่ตอนจบของสกายไอไอ้ Last Jedi อะ แกบอกว่าเฮ้ย Luke Skywalker ไม่มีวันเป็นแบบนั้น ซึ่งผมอะณเวลานั้นอะผมเข้าใจแกในบริบทว่าแกรู้สึกว่าตัวละครแกไม่ได้เท่ มันไม่ใช่การจบแบบเท่ไม่ได้การจบแบบที่รู้สึกว่าโอ้โหแบบออกมาเป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่มาเท่เลยแต่มันเป็นภาพสะท้อนของคนที่ผิดพลาดคนที่ล้มเหลวและพยายามแก้ความล้มเหลวตรงนั้น ซึ่งผมอะมองว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้ตัวละครมันน่าสนใจที่สุดเลยถ้าตัวละครมันเก่งกล้าสามารถทำทุกอย่างถูกหมดอะแม่งน่าเบื่อเว้ย และการทำให้ Luke Skywalker ในวาระสุดท้ายอะเป็นคนที่ผิดพลาดเป็นคนที่ล้มเหลวแต่ว่าพยายามจะแก้ไข มันทำให้ตัวละครมันน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมากกว่าแค่แบบอ่ะกูถือดาบ lightsaber มากูชนะทุกคนจบ เพื่ออะไรตัวละครมันน่าเบื่อชิบหายเลย ผมว่าในหลายๆปีที่ผ่านมาผมว่าณเวลานั้นที่แกเล่นและแกอาจจะรู้สึกไม่ชอบแต่ณเวลานี้ผมว่าแก แกเข้าใจแล้วเว้ยว่า นั่นคือสิ่งที่ทำให้ตัวละครนี้เป็นมนุษย์ได้มากที่สุดคือการให้ตัวละครมันล้มเหลวและมันผิดพลาด ผมว่าส่วนหนึ่งในใจแกก็คงรู้แล้วว่า ถ้าแกบอกว่าแกอยากกลับมา ผมว่ายังไงก็ทำได้ครับ จะกลับมาในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง ยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว จะบอกว่าผิดพลาดไปกลับมาเป็นเป็น Force อะไรเป็น Force Ghost ส่งคอยช่วยเหลือเลก็ยังได้ใช่ป่ะถ้าแกอยากกลับมา แต่แกพูดประมาณนี้ก็คง แกคงคิดจริงๆแล้วว่านั่นเป็นบทสรุปที่ดีที่สุดสำหรับตัวละครของแกอยู่แล้ว ไม่ใช่การเป็น Force Ghost มาช่วยเหลือเล แล้วการพยายามจะ retcon ทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว และกลายเป็นภาคเก้าและกลายเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในแฟรนไชส์ Star Wars นะครับ ผมอาจจะเป็นคนส่วนน้อยนะที่ผมรู้สึกว่าภาค แปด เป็นการตัดสินใจที่ดี แต่ผมรู้สึกว่ามันเป็นบทสรุปที่ดีมากๆสำหรับตัวละครนี้แล้ว การกลับมาของตัวละครเหล่านี้ถ้ามันไม่มีความหมายจริงๆอะสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นแค่ nostalgia bait อะเป็นแค่เหยื่อล่อความหลังความหวังแบบที่ซีรีส์ Obi-Wan Kenobi เป็นนะ Star Wars ควรเป็นสิ่งที่อย่างที่เป็น Andor เป็นนะครับ คือการส่งเสริมการพา Star Wars ไปสู่ทิศทางใหม่ๆ และการย้อนกลับไปหาตัวละครเดิมๆอะสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดใน Andor คือการเจออะไรอะเจ้าหญิงเจอตัวละคร Darth Vader อะไรพวกนี้มันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ Andor สร้างมามันเสีย มันทำให้โฟกัสของเรื่องราวมันหลุดไป ผมว่าการโฟกัสกับตัวละครใหม่ๆ แล้วปล่อยให้ตัวละครเก่าๆ เป็นแค่พลังหรือว่าเป็นพื้นฐานมากกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่ Star Wars จะทำได้แล้วครับ เห็นด้วยกับผมไหมฮะ คิดว่า Star Wars ควร move on จากตัวละครหลักยุคเก่าหรือยัง หรือคุณรู้สึกว่าไม่ Star Wars ต้องวนกลับไปหาเดิม ฉันต้องการ Luke Skywalker คนเดิมเป็น Force Ghost มาสอนเล แลกเปลี่ยนพูดคุยกันมาได้นะครับ